คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
เอาละฮะท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับช่องตี๋หิดติดปั่นกันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Ganesha Gold ครับพี่ช้างทองของเรานั่นเองนะเป็นอีกเกมหนึ่งเกมเก่าสุดคลาสสิกจากค่าย PG ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เก่าแต่เก่าหรือเปล่าวะวันนี้เราเข้าเล่นจาก Slot2Play ครับ วันนี้มาดูอัตราการแตกกันก่อนเลยเนาะ แม่หญิงเยอะสุดนะเป็นเชิงเทียนเป็นดอกไม้นะครับเป็นถ้วยข้าว scatter 3อันซื้อ free spin ไม่ได้ประเด็นตรงที่นี้ซื้อ free spin ไม่ได้ครับนั้นอยู่ที่ดวงล้วนๆแล้วนะ วันนี้เราจะเล่น bet ละ60 บาทไปเลยก็แล้วกันครับ กด เริ่มกันเลยครับมีต้นทุนอยู่ที่ 74,000 นะท่านผู้ชมต้นทุนวันนี้ของเราค่อนข้างเยอะพอสมควรครับแล้วเราก็กดกันไปยาวๆเลย ต้องมาลุ้นมาเชียร์เลยว่าจะได้กำไรกลับมาเท่าไหร่นะสำหรับเกมในวันนี้นะครับ เกมจะยาวนิดนึงนะผู้ชมจะพยายามแบบ ให้เห็นแบบอัตราการดึงกลับอัตราการแตกของเกมนี้นะครับแบบยาวๆนะครับ ยาวๆวันนี้ยาวๆอยู่กันยาวๆนะผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะฝากชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับชวนพี่ๆเพื่อนๆมานั่งลุ้นมานั่งเชียร์ไปด้วยกันได้ครับจะได้รู้แนวทางในการเล่นเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลื่อนผ่านมาตลอดอะไรเงี้ยลอง กดเข้าไปเล่นดูสักแป๊บหนึ่งอะท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Ganesha Gold นั่นเองครับจากค่าย PG เนาะ รางวัลก้อนโตแตกเปิดมาก่อนเลยแม่หญิงของเราแตกมาแบบชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี้ โอ้โหเยอะเยอะเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกัน720 บาทครับท่านผู้ชม โอ้โหขนาดไม่มีตัวคูณแล้วไม่เข้า scatter นะเนี่ย อะไรมันจะแตกเยอะขนาดนี้ครับ และเราไปต่อครับท่านผู้ชมเราต้องไปต่อแน่นอนนะ ระหว่างรอแตกเพิ่มเติมนะท่านผู้ชมขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามเลยนะครับเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วก็ เหมือนเช่นเคยครับอย่าลืมเลยอย่าลืมเด็ดขาดกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่อง ตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยนะครับฝากชวนเพื่อนๆนะครับมาดูกันเยอะๆเนาะ คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจได้ที่ด้านล่างนะผู้ชมคอมเมนต์มาได้อยากให้เล่นเกมไหนหรือเคยเล่นเกมนี้แล้วแตกดีมากแบบพี่ตีลองไปเล่นให้ดูหน่อยสิอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูแน่นอนนะครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เล่น bet สูงก็ต้องยอมรับว่าอัตราการถอยล่น หรืออัตราการดึงกลับของเกมเนี่ย มันก็จะเยอะพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมนะ แต่จะพยายามนะพยายามอย่างยิ่งยวดเลยว่า ให้มันได้กำไรสัก1,000ก็ได้วันนี้นะ ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ ขอแค่ 1,000 เท่านั้นแหละ สำหรับการแตกที่บันเทิงนะครับบันเทิงสุดๆของเรานะครับ วิ่งกันไปแล้วดอกนี้นะ 480 โอเคยังพอแบบต่อชีวิตได้อยู่นะครับ เริ่ม โม้ไว้เยอะด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะท่านผู้ชม ต้องลุ้นเนี่ยต้องลุ้นแบบตัวติดโต๊ะเลยนะครับ อุ้ย scatter มาเถอะ มาแตกเปิดเป็นแบบต้นทุนได้หน่อย หยุดหยุดอย่าเลยนะอย่าเลย ใจหายเลยนะท่านผู้ชมนึกว่าจะเลยนะครับ12 free spin ครับท่านผู้ชม ดอกนี้จะได้กลับมาเท่าไหร่มาดูกันครับ ขอแบบหลักหมื่นเลยได้ไหมขอแตกแบบหลักหมื่นเลยได้ไหม20 บาทคูณ2เราต้องสะสมไอ้ตัว Y นะท่านผู้ชมสะสมตัว Y เพื่อไปชุบแบบ ให้ตัวคูณมันเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นนอกจากจะแตกดีแล้วจะต้องแบบมีตัว Y ในการชุบด้วยนะ เอาเราตอนนี้เป็นคูณ4แล้วครับท่านผู้ชม ตัว Y เราก็ยังพยายามชุบไปเรื่อยๆอุ้ยดอกนี้ ชุบเข้าไปคูณ6ครับเป็นคูณ6นะแล้วก็เหมาจอด้วยดอกนี้ โอ้โหบันเทิงละดอกนี้เท่าไหร่ว่ามาครับ เท่าไหร่แตกเปิดมาก่อนเลยไม่สนนะไม่สนนะครับว่าจะแตกเท่าไหร่แต่ว่าแตกเปิดมาก่อนเลยฮะ 1,300 อุ้ยเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วกำไรของเราเริ่มมานะครับท่านผู้ชม โอ้6กับ120มันเท่าไหร่ไม่ถึงพันดอกนี้ไม่ถึงพัน ไม่ถึงพันฮะ ยังไม่ต้องดีใจเยอะมันไม่ถึงพัน เท่าไหร่720 บาทครับแตกมาอีกแล้วเหลืออีก2 free spin ขอสวยๆหน่อย ดอกนี้อุ้ยคูณ8มา สะสมต่อครับ8คูณเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะผู้ชมผมมองไม่ทันจริงๆอุ้ยได้480ดอกสุดท้ายสวยๆโอ้โหแม่หญิงของเรารางวัลใหญ่สุดของเกมนี้คูณด้วย10โอ้โหบันเทิงดอกนี้ เท่าไหร่วะนะ คิดไม่ทันเลยนะท่านผู้ชมคิดไม่ทันเลย360คูณด้วย10 3,600 บาทระดับ super mega win อีก1ครั้งฮะ อะไรมันจะดีปานนั้น โอ้โหนี่แตกเพลินแตกเพลินจริงๆ 3,600 ครับท่านผู้ชม กดรับมาเนาะ รางวัลไปเสร็จรวม scatter แต่เองรอบแรกของเขา 6,000 กับอีก240 บาทครับ เอาละท่านผู้ชม ไปต่ออีกหน่อยนึงเนาะไปต่ออีกหน่อยนึงก็แล้วกัน ยังไงก็ต้องขอฝากนะครับสำหรับ Slot2Play ครับแหล่งรวมความบันเทิง แหล่งรวมความมันจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะผู้ชมนะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ บอกเลยว่าการันตีความมัน ความโหด ความ แบบบันเทิงของเขาแน่นอนจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวให้เลือกเล่นได้นะครับผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ganesha Gold เนาะเป็นเกมเก่าที่ทุกคนอาจจะเลื่อนผ่านกันนะครับ แต่ผมไม่อยากให้เลื่อนผ่านจริงๆ เขาแตกดีมากนะผู้ชมไม่ควรเลื่อนผ่านนะครับ ถ้าเป็นไปได้ลองไปจัดกับเขาสักหน่อย รับรองความบันเทิงและความ แบบรวยในการได้กำไรกลับมาแน่นอนนะครับ โอ้โหรถยาวๆ ที่แตกมา 4,000 เมื่อกี้นี้คือ จะจบหรือเปล่า วันนี้เราเล่นเบ็ดหนักเลยนะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งแตกรางวัลใหญ่ไปนะครับทำให้อัตราการดึงกลับนั้นค่อนข้างสูง แต่ว่าเราจะลองยื้อดูนะ ลองยื้อดูว่า scatter จะมาอีกรอบไหม แล้วก็จะให้เราแบบขึ้นไปถึง 80,000 เนี่ยได้ไหมนะครับ ถ้าขึ้นถึง 80,000 เนี่ยเราได้กำไรแบบ ครึ่งหมื่นแบบ 5-6 พันแน่นอนนะครับ ต้องมาเชียร์เลย ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋หิดติดปั่นของเรากันด้วยนะ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม หรือใครเคยเล่นเกมไหนๆแล้วแบบรู้สึกประทับใจเนาะ กับทาง Slot2Play ของเราก็อย่าลืมครับ คอมเมนต์พูดคุยแชร์ประสบการณ์กันมาได้นะท่านผู้ชมนะ เพลินๆอะแตกเพลินๆช่วงเนี้ย มาไหมล่ะ มาไหมล่ะ โอ้ไม่มาก็เงียบจริงๆมาโอ้โหตัวเค ยังไง โอ้ยตอนนี้คือเรากดกันมาแบบ8 นาทีกว่าแล้วท่านผู้ชม 8 นาทีนิดๆแล้วนะครับ จะพยายามยื้อให้ถึง 10 นาที เลข 10 คือเลขสวยของเรานะครับผู้ชม มาไหมมาไหมตอนนี้คือกำไรที่เราได้มาตอนแรกเนี่ยลดไป1,000แล้วท่านผู้ชม โอ้ยไม่ไหวแล้ว ผมว่านะ เดี๋ยวผมจะต้องหยุดแล้วมั้งเนี่ย ผมขอหยุดที่ประมาณ 75,000 แล้วกันครับ อย่างน้อยก็ได้กำไรมาประมาณ 1,000 บาทเนาะ ถ้าแบบดึงกลับไม่ได้จริงๆนะครับ โอ้ยดึงกลับเยอะไปอะ่ะ แล้วมันก็โตแตกมาแล้วครับท่านผู้ชมตัวคิวเหมาจองเรา 360 เท่านั้นเอง ไม่ใช่อักษรพิเศษอะไรนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ โอ้ดึงกลับหนักจริงๆอ่ะผมแนะนำเลยนะผู้ชมถ้าแตกรางวัลใหญ่แบบเมื่อกี้นะครับ ควรหยุดพอนะครับแล้วก็ไปรีเกมก่อนไม่ควรดึงยื้อแบบนี้นะ ท่านผู้ชมอาจจะเสียหนักกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะได้น้อยกว่านี้นะผมคือแบบ เล่นท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับถ้าแตกหนักแล้วควรไปรีเกมใหม่ครับออกปุ๊บ แบบออกจากระบบเลยนะปัดออกจากจอเลยแล้วก็ค่อยไปเล่นใหม่เข้าใหม่นะผู้ชมจะทำให้ผู้ชมได้ดีกว่านะครับ เอาละ หมดจริงๆดึงหายไป 3,000 แล้วตอนนี้นะครับ scatter มา scatter scatter ไม่มาโอ้โห ผมว่าผมต้องพอแล้ว scatter ไม่มาแบบนี้ เปลืองจริงๆ scatter ลุ้นสุดท้ายแล้วนะ ลุ้นสุดท้ายแล้วพี่น้องแมว อุ้ยโอ้โห หมดหวังอย่างเงี้ยจริงๆ โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้น่าจะเป็น ชุดสุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วครับเดี๋ยวเราจะพอกันแค่นี้เนาะ หมดแล้ว โอเค หมดจริงๆความหวังของเราเนี่ยเอาละครับวันนี้ได้กำไรมา 1,682 บาทครับจาก 4,000 กว่าบาทเรายื้อเขาอยู่หายไป 3,000 กว่าบาทเลย ยังไงท่านผู้ชมถ้าได้รางวัลเยอะอย่างนั้นแล้วควรไปรีเกมใหม่นะครับท่านผู้ชมเนาะไม่ควรยื้อแบบนี้นะครับ ยังไงก็เล่นให้ดูแบบนี้ก็ท่านผู้ชมจะได้มีแนวทางกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ